ครับเมื่อพูดถึงเรื่องของเด็กเยาวชนนะครับก็แน่นอนนะครับเด็กๆก็จะอยู่ในช่วงของวัยเรียนเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะครับก็คือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางทางด้านของพันตำรวจเอกเจฟฟรีย์สไลมันกูลนะครับผู้กำกับการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีนะครับได้รับแจ้งร้องทุกข์จากกลุ่มผู้ปกครองของนักเรียนชั้นป หก แห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีโดยผู้ปกครองได้มาแจ้งตำรวจเนี่ยเนื่องจากว่านะครับน้องๆหรือว่านักเรียนเนี่ยได้มาบอกกับผู้ปกครองว่ามีรปภ.หรือว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่งนะครับได้กระทำอนาจารต่อนักเรียนนะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็ได้ไปบอกเล่าสู่กันฟังให้กับคุณครูแล้วก็ทางคุณครูก็ไปก็ได้ไปบอกให้กับผู้ปกครองนะครับจากนั้นทางผู้ปกครองก็ได้มีการแจ้งจากจากตำรวจนะครับที่แรกเนี่ยทางผู้ปกครองนึกว่าเกิดเหตุการณ์กับนักเรียนแค่คนเดียวแต่ที่ไหนได้นะครับหลังจากนั้นมีผู้ปกครองท่านอื่นๆนักเรียนท่านคนอื่นๆนะครับก็ได้มาบอกกับคุณครูเช่นเดียวกันว่าถูกกระทำในลักษณะเดียวกันในขณะนี้นะครับพนักงานรักษาความปลอดภัยคนนี้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่โดยทางเจ้าหน้าที่เองก็จะต้องดำเนินการให้ยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับโดยจะต้องมีการสอบสวนสืบสวนกันอีกนะครับเพื่อที่จะหาข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับในการที่จะดำเนินการตามกฎหมาย